สวัสดีครับ วันนี้ผม ขอบรรยาย เรื่องพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ทรงเจดีย์ ต่อจาก พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ ซึ่งได้บรรยาย จบไปแล้ว โดยขอนำบทความของ เจ้าเก่าครับ อาจารย์ราม วัชรประดิษฐ์ ก็ต้องขออนุญาตท่าน ไว้ณที่นี้ด้วย พร้อมกับภาพพระ ที่ประกอบในบทความของท่าน ครับทั้งนี้เพื่อเป็นวิทยาทาน กับท่านผู้สนใจ พระสมเด็จวัดระฆัง ซึ่ง ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ พระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี เป็นองค์ผู้สร้าง ผมก็จะบรรยายคร่าวๆเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดมาก เพราะต้องยอมรับว่า ผมไม่มีความรู้ลึกซึ้ง มากในพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ทรงเจดีย์ แต่ก็เมื่อได้อ่าน บทความของ อาจารย์รามแล้วก็ เข้าใจดีครับที่ท่านบรรยาย ในบทความของท่านพร้อมทั้งภาพ ที่ท่านนำมาแสดงไว้ ก็เลยมาขอถ่ายทอดต่อ ให้ท่านที่ที่สนใจ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์นี้ ให้ทราบเป็นเบื้องต้น ครับที่เห็นบนจอมอนิเตอร์ขณะนี้เป็น พระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามพิมพ์ทรงเจดีย์ พิมพ์ทรงเจดีย์นั้น ท่านอาจารย์รามวัชรประดิษฐ์ ท่านกล่าวว่ามีถึงห้าแม่พิมพ์ด้วยกัน ซึ่งแม่พิมพ์ที่หนึ่งนั้น ท่านเรียกว่าพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ทรงเจดีย์พิมพ์ใหญ่ แม่พิมพ์ที่หนึ่ง ซึ่งคล้ายกับ พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์พระประธาน ค่อนข้างมากทีเดียวครับ หากไม่สังเกตให้ดีแล้ว แยกยากว่า เป็นพิมพ์ พระประธาน หรือพิมพ์ทรงเจดีย์ ผมมีภาพของท่านอาจารย์ราม ให้ท่านได้ได้ชมเปรียบเทียบนะ ท่านอาจารย์รามได้เขียนในบทความของท่านว่า สำหรับในวงการผู้นิยมสะสมพระเครื่องส่วนใหญ่ ถ้าจะมีการเปรียบเทียบความแตกต่างของพิมพ์ทรง ที่มีความใกล้เคียงกันแล้วมักจะเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามพิมพ์ใหญ่กับพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ แต่ถ้าพิจารณาอย่างถี่ถ้วนจะเห็นว่าในพิมพ์ทั้งสี่พิมพ์ของพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามเองนั้นพิมพ์ที่มีความเหมือนกันมากจนต้องมีการพิจารณา ตำหนิต่างๆอย่างรอบคอบและละเอียดมากๆก็คือ พระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามพิมพ์ใหญ่ และพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามพิมพ์ทรงเจดีย์ เนื่องจากพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม ทุกพิมพ์ จำลองศิลปะมาจากพระประธาน ในพระอุโบสถวัดระฆังโฆสิตารามอันเป็นศิลปะสมัยสุโขทัยพิมพ์สมาธิคือพระหัตถ์ทั้งสองวางบนตักซึ่งโดยปกติแล้วพระประธานในพระอุโบสถต่างๆส่วนใหญ่มักจะเป็นพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัย พิมพ์มารวิชัย หรือพระหัตถ์ขวาวาง ลงบนเข่า พระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามพิมพ์ทรงเจดีย์ก็เช่นกันแต่ศิลปะองค์พระ จะเล็กลงดูจากเส้นรอบขององค์พระไล่จากฐานที่หนึ่งขึ้นไปจด ปลายเกศจะเป็นเส้นอ่อนช้อยเหมือนสันฐานของศิลปะพระพุทธเจดีย์โดยรอบ นักนิยมพระจึงเรียกขานว่าเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์มาแต่โบราณ พระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามพิมพ์ใหญ่และพิมพ์ทรงเจดีย์นั้นเนื่องจากเป็นพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนื้อหามวลสารและกรรมวิธีในการสร้างจึงเป็นลักษณะเดียวกัน จุดตำหนิหรือพุทธลักษณะเฉพาะที่เหมือนกันมีดังนี้ องค์นี้เป็นภาพของ พระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามพิมพ์ใหญ่ แม่พิมพ์ที่สี่ชื่อว่าองค์ลุงพุทธ ซึ่งปัจจุบัน ท่านชัยทัศน์เตชะไพบูลย์เป็นผู้ครอบครอง พระองค์นี้อยู่นะครับ ซึ่งท่านท่านจะคุ้นตามาก พระองค์ลุงพุทธ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ พระประธาน ที่เห็นองค์ถัดมานั่นคือทรงเจดีย์ครับ พิมพ์ทรงเจดีย์ ผมคงไม่กล่าวในในรายละเอียดตามที่ท่านอาจารย์ราม เขียนไว้ทั้งหมดนะครับ ผมจะนำ บทความของท่านโดยย่อโดยสังเขป มาอธิบายประกอบ กับพระ วัดระฆัง พิมพ์ทรงเจดีย์พิมพ์ที่หนึ่ง ซึ่งท่านบอกว่าใกล้เคียงกับ พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ทรงพระประธานมากทีเดียว ผมไม่ทราบนำภาพ ไปไว้ไหนแล้วครับ ขออภัยครับ ถ้าอย่างนั้นผมว่าเปรียบเทียบระหว่าง พระพิมพ์ใหญ่องค์ลุงพุธ กับ พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ทรงเจดีย์ ซึ่งผมผมไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเป็นแม่พิมพ์ ที่เท่าไหร่แต่ไม่ใช่แม่พิมพ์ที่หนึ่งแน่ แม่พิมพ์ที่หนึ่งนั้นคล้ายกับ พิมพ์พระประธานมากทีเดียว ตรงนี้จะเห็นชัดเจนว่าเป็นเอกลักษณ์ของ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ทรงเจดีย์ เอกลักษณ์ที่สำคัญที่ต่างกับ พิมพ์ทรงพระพระประธานนั้นนะฮะผมจะเริ่มต้นจาก กรอบของพระก่อนนะฮะกรอบของพระ พิมพ์ทรงเจดีย์นั้น จะเห็นได้ว่า เส้นข้างของพระขององค์พระ จะวิ่งตลอดมาถึง โดยเฉพาะด้านซ้ายนะครับ จะวิ่งตลอดมาถึง ฐานชั้นล่าง ต่างกับพิมพ์ใหญ่ พิมพ์พระประธานวัดระฆัง เส้นกำกับแม่พิมพ์จะวิ่งมาแค่ ด้านซ้ายนะครับ แค่ กึ่งกลางของ แขนซ้ายขององค์พระเท่านั้น แต่พิมพ์ทรงเจดีย์นั้นจะวิ่งมาสุดเหมือนกันสองข้าง ซ้ายขวา ฮะอันนี้เป็นจุดสำคัญเลยที่เห็นภาพนี่จะ ทราบทันทีว่าไม่ใช่ พิมพ์พระประธาน จะตัดชิด เส้นกำกับพิมพ์ ทุกองค์นะฮะจะไม่มีเนื้อเหลือ เหมือนกับ พิมพ์พระประธานนี่มีอาจจะมีเนื้อข้างบนเหลือนิดๆที่ท่านเห็นนะฮะ ขอบ ขอบเส้นการพิมพ์จะเห็น แต่องค์นี้จะตัด ล้ำออกมานิดหนึ่ง ซึ่งหากไม่สังเกตให้ดีก็ไม่เห็น ภาพขององค์พระทั้งภาพนั้นจะค่อนข้างที่จะมี สมดุลระหว่างซ้ายกับขวา ไม่เอียงซ้ายเหมือนกับ พิมพ์พระประธาน นะฮะ อันนี้คือคือลักษณะสำคัญ เส้นซุ้ม ก็ยังเป็นหวาย ผ่าผ่าซีก แต่ไม่ ใหญ่หนาเท่ากับ พิมพ์พระประธาน นะฮะ ความโค้ง มีสมภาค ลักษณะของ มิติของ พื้นผิวพระ จะมีความสูงต่ำกว่ากันเล็กน้อยระหว่างพื้นที่นอก นอกกรอบ เส้นซุ้มกับพื้นที่ในกรอบเส้นซุ้ม ต่างกันเล็กน้อย ภาพก็จะเป็นสามมิติ สันฐานของพระที่เรียกว่าพิมพ์ทรงเจดีย์นั้นหากท่านนำ ไม้บรรทัด มาตั้งที่ปลายพระเกศ มาถึง สุด ฐานชั้นล่าง นะฮะ สองด้านนี้จะเป็นสามเหลี่ยมมุมแหลม สามเหลี่ยมมุมแหลมนะฮะ จะเป็นเส้นตรงฮะแต่ละด้านเนี่ยจะเป็นเส้นตรง ด้านซ้ายด้านขวา ด้านฐาน เป็นสามเหลี่ยมมุมแหลม ซึ่งเส้นที่ลากผ่านจากพระเกศมา ถึงพระพักตร์ ถึง ไหล่ ถึงเข่าถึงฐานชั้นหนึ่งชั้นสองถึงชั้นล่างสุดเนี่ยจะเป็นแนวเดียวกันหมดนะฮะ จะไม่มีเส้นใดเส้นหนึ่งล้ำออกมาจาก เส้นตรงสองเส้นนี้เลยนะฮะ นี่คือลักษณะของเจดีย์ ก็จะเห็นพระทั้งองค์เนี่ยค่อนข้างที่จะ ผอมสูงถ้าจะเรียกภาษาชาวบ้านก็คือผอมสูง ผิดกับพระพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ท่านพระประธานนั้นจะเห็นว่ามีลักษณะสง่างาม สง่างาม จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือ เอ่อ ตรงกลางของ ปรี ปรีเกตนะฮะ ปรีเกตของพระเนี่ยจะมี ลักษณะเหมือนกับ ตุ่มกลม อ้วน นะฮะ ไม่อยู่ตรงกลางนะ ซึ่งโบราณเรียกว่า พวงมาลัยพวงมาลัย พวงมาลัย หากผมหากผมจำไม่ผิดนะฮะ องค์นี้จะเห็นน้อยมากแต่บางองค์จะเห็นชัด นะฮะ ต่างกับพระพิมพ์ใหญ่นะฮะพระพิมพ์ใหญ่จะเห็นว่าพระประธานจะเห็นว่าเป็นเส้นตรงเส้นเดียว ปื๊ดไปเลยนะ อย่างองค์หลวงพุธนี่จะเห็นว่า เป็นเส้นคมชัด พระเกศนะฮะ แต่เนี่ยฮะจะเห็น ป่องตรงกลางนิดนึง องค์เดียวกันฮะ นี่องค์เดียวกัน นี่คือพระเกศ พระพักตร์ พระพักตร์ก็จะต่างกันนะฮะ กับพระ พิมพ์พระประธาน ถ้าผมเรียกว่าพระพิมพ์ใหญ่เดี๋ยวก็จะสับสน เพราะ เรียกพิมพ์พระประธานกับ พิมพ์เจดีย์ใหญ่ น่าจะชัดเจนมากกว่า พระพักตร์ค่อนข้างที่จะ คาง โดยเฉพาะคาง คางจะมนมากกว่า มากกว่า พิมพ์พระประธาน วงแขน วงแขนของพระ พิมพ์ทรงเจดีย์จะมีลักษณะ ย่อมกว่า ฮะย่อมกว่าเป็นตัว ยู เป็นตัว ยู เหมือนกัน แต่ย่อมกว่า ย่อมกว่าพิมพ์พระประธาน แล้วจุดสำคัญของทรงเจดีย์นะฮะ จะเห็น เส้นชายจีวร นะฮะ เส้นชายจีวร มา จด โคนแขนขวาขององค์พระ เห็นชัดเจนเลยฮะ เห็นชัดเจน ซึ่งพิมพ์ใหญ่ไม่มี เออพิมพ์พระประธานไม่มีครับ ไม่มี บางองค์ที่ชัดจะเห็นเส้นสังคติ เส้นสังคติ องค์นี้เห็นคล้ายๆจมูกด้วยฮะ เห็นคล้ายๆจมูก ลำพระองค์ เป็นตัววีเหมือนกันนะฮะระหว่างพิมพ์ พระประธานกับพิมพ์ทรงเจดีย์ เป็นตัววีเหมือนกัน แต่ที่ต่างกันมากก็คือ หน้าตักของพระ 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 พิมพ์พระประธานนั้น ดูจะ มีสันฐานใหญ่ กว้าง และเด่น คือนูนเด่นขึ้นมานะ มากกว่า พิมพ์ทรงเจดีย์ พิมพ์ทรงเจดีย์นั้น ข้างซ้ายขององค์พระจะใหญ่ แล้วก็มาเรียวเล็ก ข้างขวา เข่าข้างขวาจะเรียวเล็ก นะฮะแต่ พิมพ์ใหญ่นั้น พิมพ์พระประธานนั้น จะมีขนาดใกล้เคียงกันทั้ง ซ้ายและขวา ขวาดูน่าจะ อ้วนกว่าด้วยซ้ำ นะฮะ เส้นชายจีวร พิมพ์พระประธานจะมีแต่พิมพ์ ทรงเจดีย์ไม่มีนะครับ อันนี้ก็เป็นความแตกต่าง ชัด การซ้อนของ พระบาทซ้ายขวาจะเห็นการซ้อนที่ชัดเจนนะฮะ นี่คือพระบาทซ้าย นี่คือพระบาทขวา ซึ่งต่างจาก พระ พิมพ์พระประธานนะฮะ จะเห็นชัดเจนเพียงพระบาท ซ้าย ฐานชั้นที่ หนึ่ง ก็จะยิ่ง มีความแตกต่างชัดเจนมากขึ้น พิมพ์พระพิมพ์ พระประธานจะเป็นเส้น คม นะฮะ แต่พิมพ์ทรงเจดีย์จะเป็น มีความหนา มากกว่าอย่างเห็นได้ชัด นะฐานชั้นที่หนึ่ง ฐานชั้นที่สอง คมขวานฐานสิงห์ พิมพ์ทรงเจดีย์นั้นเกือบจะเรียกว่าเป็นเส้นตรง นะพิมพ์ พิมพ์พระประธานนั้นจะมีความอ่อนช้อย เล็กน้อย พิมพ์ทรงเจดีย์จะหนาใหญ่ เมื่อเปรียบเทียบกับ พิมพ์พระประธาน ฐานชั้นล่างสุด พิมพ์ทรงเจดีย์ค่อนข้างที่จะตันตรงกลางจะตันมากกว่านะ ตรงกลางจะตันมากกว่า พิมพ์พระประธานแล้วก็ที่สำคัญคือ มีการละ การตัดเฉียงของสองด้านนี้ ในมุมที่ใกล้เคียงกัน ฐานสองด้าน ชั้นแรกเนี่ยจะมีมุมแหลมใกล้เคียงผิดกับ พิมพ์พระประธานนะฮะ ด้านนี้จะ เกือบจะเป็นมุมฉากแต่ด้านนี้จะเป็นมุมแหลมเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู ตรงนี้ก็จะชัดเจน ลักษณะการวางขององค์พระ ก็จะมีเนื้อเกิน ทางด้านซ้ายมือ ระหว่างเส้นซุ้ม กับ แนวการตัดพระ ชั้นล่างสุด นะฮะลักษณะคล้ายกันเหมือนกัน นะฮะ แต่ภาพของพระ จะไม่เอียง เหมือนกับ พิมพ์พระประธานนะพิมพ์พระประธานจะทำให้ภาพพระดูเอียงไปด้านซ้าย แต่พิมพ์ทรงเจดีย์นั้น ไม่เอียง เนี่ยไม่เอียง ที่ว่าไม่เอียงเนี่ยดูดูจาก ระยะห่างของ พระพักตร์ กับแนวซุ้มซ้ายขวา นะฮะ นี่จะเห็นชัดว่าด้านนี้ ชิดกว่าด้าน ขวา ด้านซ้ายนี่ชิดเส้นซุ้มมากกว่าด้านขวาทำให้ภาพพระทั้งภาพ เอียง ดูเอียง ด้านหลังก็คล้ายกันนะฮะด้านหลังคล้ายกัน แต่เป็นที่น่าสังเกตว่า ด้านหลังของพิมพ์ทรงเจดีย์นั้น มีอย่างเดียว มีอย่างเดียวครับคือหลังเรียบ หลังเรียบ แต่มีรอยปูไต่รอยหนอนด้น มวลสารเหมือนกันนะมวลสารเหมือนกัน มีเม็ดพระธาตุมีจุดดำจุดแดง แต่พิมพ์พระประธานนั้นมีมีถึงสี่แบบด้วยกันใช่ไหมครับด้านหลัง หลังเรียบหลังสังขยาหลัง ไม้กระดานหลังกาบหมาก นะท่านคงจำได้ แต่พิมพ์ทรงเจดีย์นั้นมีหลังหลังเดียวฮะหลังเดียวคือหลังเรียบ อันนี้ก็เป็นความต่างของ พิมพ์พระประธานกับพิมพ์ทรงเจดีย์ เสียดาย ผมไม่ทราบนำนำพระ พิมพ์ทรงเจดีย์ แม่พิมพ์ที่หนึ่งไปไว้ไหน ถ้าท่านเห็นแล้วจะจะคล้ายกันมากฮะจะคล้ายกันมากกับ พิมพ์พระประธาน แต่ก็สามารถแยกได้ตามหลัก ตามหลักที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยสามารถจะแยกได้ว่า เป็นพิมพ์ ทรงเจดีย์หรือพิมพ์พระประธานแต่ต้องใช้ ความละเอียด ในการ แยกแยะพอสมควร ครับวันนี้ก็คงจะ ได้ข้อสรุปเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์รามวัชรประดิษฐ์ ที่ผมนำบทความและภาพพระของท่านมา เป็น เครื่องมือในการบรรยายครั้งนี้ ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ